สวัสดีจ้าทุกคน มาพ้อกันอีกแล้วจ้าในป่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกแล้วจ้า หยุดมื้อใดเฮาก็ฟ้าวเข้าป่าทันทีเนาะ เพราะว่าใจเฮาจดจ่ออยู่นำเห็ด <laughs> มื้อนี้ก็มาจ่อเห็ดเผิ้งขาลายคือเก่าจ้า แต่ว่ารู้สึกว่ามันเริ่มสิซาแล้วจ้าทุกคน มันเริ่มสิบ่ค่อยมี เมื่อกี้ได้มาสองดอกเนาะ บัดนี้ก็เลยมาหม่องนี้ หม่องที่เที่ยวก่อนนี่เฮาเห็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวานหัวแดงเนาะจ้า ที่เฮาเตะเขาถิ่ม เพราะว่ามันเฒ่าแล้วเนาะ นี่ อาทิตย์หนึ่งผ่านไปทุกคน เฒ่าอีกแล้วจ้า นี่ จักลอยเกิดแต่ตอนใด แต่ว่าไปเห็นอีกสองดอก นี่จ้า โอ้ย นิ่มแล้วจ้าทุกคน อันนี้ก็ถืกกินแล้ว แต่ว่าเหลืออีกดอกหนึ่งอยู่ไสล่ะ เห็นแวบๆ โอ้ย ถืกกินหมดแล้วจ้า บ่ทันถากดอก อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่เขาเจ้าเอิ้น แต่ว่าปายบ่เก็บดอกจ้า เพราะว่าบ่เคยกิน แต่ว่ามันกินได้เด้อจ้า ศึกษามาแล้ว <laughs> บืย นี่อีกดอกหนึ่งจ้าทุกคน โอ้ แต่ว่าดอกนี้ได้อยู่จ้า ได้ดอกหนึ่ง ทากกินหลายคัก เห็ดดำล่อตาล่อใจจ้า ขายาวสกโลกเสกเลกอยู่ มื้อนี้เบิ่งทรงว่าเห็ดเผิ้งคือสิบ่ค่อยมี เฮาก็สิเก็บเห็ดดำไปนำอะจ้ะ พุ้น คุ้มนี่จ้ะ ว่ามันดอกไม้เบิ่ง งามคัก โอ้ย มารอบนี้เห็ดดำบานคักแล้วจ้ะ ดอกใหญ่แล้ว แต่ว่าคันมันหลายแบบนี้สิบ่ตัดขาดอกจ้ะ ปกติเก็บแล้วก็สิตัดขาไปนำ แต่ว่าเดี๋ยวเที่ยวนี้สิไปกะตัดขาอยู่บ้านดีกว่า อุ้ย เดี๋ยวฮอดบ้านเฮาค่อยไปตัดขาเทื่อเดียว โอ้ มื้อนี้ยุงหลายคัก ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้าจ้ะ ยุงบ่น่าสิหลาย แต่ว่าหลาย ตอมยี่ๆๆๆ อยู่ โอ้ย ยุง มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้บานคักแล้ว ทุกคนเบิ่งขา เขาเกิดอยู่นำมอส ขาเขาก็เลยยาวจ้ะ ทุกคนเบิ่งกอนี่ เห็ดดำดอกงามคักจ้ะแถวนี้ ใหญ่เต็มที่แล้ว ทุกคนเบิ่งลานนี่ เบิ่งจ้ะ พุ้น แม่นหมด พุ้น ทางพุ้นก็มี หลายคัก ยุง โอ้ย ยุง มื้อนี้ยุงหลายคักจ้ะ ตอมแต่หูคน ตอนนี้เฮาก็แวะตามฮ่มที่เฮาเคยเก็บ ก็บ่ค่อยมีเห็ดเผิ้งแล้วจ้ะทุกคน พ้อแต่เห็ดดำ อันนี้ก็เป็นเป้าหมายสุดท้ายของมื้อนี้จ้ะ โพนเก่าโพนเดิม เดี๋ยวสิมาแวะเบิ่ง ถ้าโพนนี้บ่มีเฮาก็โค้งคืนเมือจ้ะ ไปหาเห็ดดำใกล้บ้านเนาะ ไปเบิ่งเฮา มีอยู่จ้ะทุกคน ดอกหนึ่ง เฒ่าบ่ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง อันนี้เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหัวแดง เห็ดเผิ้งขาลายคือกัน แต่ว่า นี่จ้ะ โอ้ นี่ กินบ่ได้ดอกอันนี้ เห็นบ่จ้ะ ใต้หมวก หนอนกินแล้ว อันนี้ก็บ่ได้กินเขาดอกจ้ะ เอานี่ดอกน้อยดอกหนึ่งทุกคน สรุปว่าจากโพนนี้เฮาก็ได้สองดอกถ้วนจ้ะทุกคน ทุกคนเบิ่งป่า ป่าเห็ดดำป่านี่ ไปปั่นจักรยานผ่านเหลียวเข้ามา เบิ่งขา เบิ่ง โอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่ง พุ้น สั่นสกโลกเสกเลกอยู่ โอ้ย เบิ่งซอยกันนะจ้ะ ดอกงามคักแน่มึงเนี่ย ขาแหม ปื๊ด บ่ได้เห็ดเผิ้งก็เอาเห็ดดำนี่ล่ะเฮาทุกคน เต็มป่าอยู่ ไปไสกะพ้อ บ่ได้ถ่ายทุกช็อตเลยเด้จ้ะ บางทีก็ คันบ่ได้ดงใหญ่จั่งซี้ก็เก็บเอาเลย เพราะมันหลาย เอาไปเฮ็ดหยังกินน้อเนาะ อัน ว่าสิเอาให้ปู่กับย่า เขาเจ้าก็เก็บคือกัน <laughs> เขาเจ้าแฮ่งเก็บหลายกว่าเจ้าของอีก <laughs> อันนี้ก็ไปเก็บแต่พอส่ำพอกินเจ้าของจ้ะ อันตอนได้เห็ดเผิ้งเที่ยวที่แล้วก็ได้แกงหม้อบักใหญ่เลยจ้ะ กินหมดแล้วก็จั่งมาหาใหม่ บ่ได้หาซุมื้อมันก็เลยเฒ่าไปนำทุกคน บางทีก็เก็บบ่ทัน เขาเฒ่าก่อน คันกินทันหมดเฮาก็ยังทันได้อยากหาหั้นนะ เพราะว่าเครื่องตู้แช่แข็งของปายนะมันพังตั้งแต่ปีที่แล้ว ทุกคน บ่ทันได้ซื้อใหม่ บ่มีตู้แช่แข็ง เรื่องของเรื่องก็เลย บ่อยากเก็บหลายจ้ะ เก็บไปแต่พอกินก็พอ แต่ว่าปู่กับย่าเพิ่นก็บอกว่าถ้าได้เห็ดหลายแล้วอยากเอาใส่ช่องแข็งก็เอาไปฝากไว้นำเพิ่นได้จ้ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายแฮงขนาดนั้น พอสิเอาไปฝากเพิ่นต่างหากซี้นะ ขี้คร้านเอาไปแหม ก็เลยเอาแต่พอส่ำพอเจ้าของกิน โอ้ย ทุกคนเบิ่งซอยแหน่ โอ้ย ยุงก็จ๋อพอยุง ดอกใหญ่คัก ตอนแรกว่าสิซื้อตอนน่ะ ว่าสิซื้อแล้วล่ะจ้ะ ตู้ฟรีซนั่นนะ บัดทีนี้ก็ไปหาแล้วมันบ่ถูกใจ บัดนี้ก็ตัดสินใจบ่ได้ จักสิเอาแบบใดดี ไปๆ มาๆ ก็เลย มันก็เลยผ่านๆ ไป มันก็เลยสิเข้าหน้าหนาวอีกแล้วนี่ แต่บ่มีตู้ฟรีซก็ดีคือกันเด้ทุกคน มันมีตู้ฟรีซแล้วมันเปลืองไฟจ้ะ บ่มีตู้แช่แข็งมันก็ประหยัดไฟไปอีกได้หลายเติบ แต่ว่าบางทีมันก็จั่งซี้แหละ คันเฮาสิแช่หยังไว้ มันก็บ่มีแนวสิแช่ โอ้ โอ้ย จะแม่นดอกงาม จะแม่นสะอด แต่ว่าเห็ดอันนี้มันแกงบ่แซ่บคือเห็ดเผิ้งไปว่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิแกงอยู่ดอกจ้ะ มันดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่แล้วก็แข็งพร้อมเด้ทุกคน แบบเบิ่งสีขา งามคักงามแน่ นะ โอ้ย ยุงแหม โอ้ ทุกคน เสียงจรวดได้ยินบ่ เสียงเครื่องบิน อันนี้ขามันสิคนละสีกับเมื่อกี้ อันนี้ขาออกสีน้ำตาลแน่จักหน่อยจ้ะ อยู่คนละป่า ปายปั่นจักรยานมาอีกนิดนึงแล้ว อันนี้ก็ดอกใหญ่พออันนี้ทุกคนเอ้ย พุ้นน่ะ เห็ดดำยังมาดอกใหญ่แท้ พุ้น ขากะยาวพอขา โอ้ ทุกคนดูเบิ่งกอนี่ บ่เป็นตามันสิไปไสเนาะมึงนะ หลายกระดอกกระเดีย โอ้ย ทุกคน ไปเหยียบเมื่อกี้เบิ่ง บ่เห็นเบิ่งนะ เหยียบมุ่นหมด <laughs> อันนี้ก็คือ เห็ดดำที่คลิปแรกๆ ที่ปายมาเก็บเรา ที่บอกว่าจ่งไว้นะจ๊ะ ว่ามันยังน้อยอยู่เห็นไหม นี่ล่ะ เบิ่ง นึกว่ามันเฒ่าหมดแล้วยังเต็มอยู่ สงสัยอันพวกนี้เกิดมาใหม่ดอกจ้ะ โอ้ย จะเป็นหลาย เจ้าแหม จอดฮ่มใดก็ได้ฮ่มนั่น ทุกคนเอ้ย เห็ดดำ มา ในเมื่อมาจอบเขาแล้วก็ต้องเก็บ กล้องคือรู้สึกว่าสีบ่สม่ำเสมอ หรือว่าเราต้องไปปรับค่ากล้องแบบใด โอ้ อุ้ย ดูมด เขาเจ้าบอกว่าถ้าเอากรรไกรมาตัดมันสิง่าย แบบบ่ต้องไปตัดขาทีหลัง แต่ว่าลืมจ้ะ แต่ว่าที่จริงมันก็สิยากคือเก่าล่ะ เพราะว่ามือหนึ่งเราถือกล้อง คันแบบเก็บแบบบ่ถ่ายวิดีโอไปนำอาจสิแม่นอยู่เนาะ โอ้ย หลายๆ ก็ขี้คร้านเก็บ บอกตรงๆ <laughs> แต่ว่า <laughs> เห็นแล้วก็อยากเก็บจ้า <laughs> คนนี่เนาะ บ่มีแนวพอดี คันแม่นเห็ดเผิ้งหลายๆ มันสิแม่นอยู่ สิมัน <laughs> โอ้ อันนี้สงสัยต้องไปนึ่งจ้ะ ต้องไปนึ่งเนาะ นึ่งใส่ปลานิล เออ นึ่งใส่ปลานิลคือสิแซ่บ ลูกไปโรงเรียนหมด คันลูกบ่ไปโรงเรียนสิให้เด็กน้อยมาเก็บซอย <laughs> กลุ่มนี่แหม โอ้ พุ้นทุกคน พุ้นก็มี ตีนโพนตีนนี่ สั่นโศกโลกเสกเลกอยู่ ในคลองนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทุกคน แต่ว่ามันเป็นคลองลงมาจ้ะ พุ้น บ่ลงไปเอาดอก มันเก็บยาก นี่ก็ดอกใหญ่พอนี่ เน่าแล้วก็มีจ้ะ อันนี้สิแม่นเกิดใหม่ ลืมบอกให้ฟังเมื่อกี้ที่เก็บกลุ่มที่ขาสีส้มๆ ดอกใหญ่ๆ สีส้มๆ ที่ผ่านมานะจ๊ะ เก็บอันนั้นแล้ว น้องมิโกะ น้องสามีจ้ะ ปั่นจักรยานผ่านมา สวัสดีป้าย ว่าซั่น เอาทางนี้ ลาวใส่หมวกกันน็อก ลาวปั่นจักรยานใส่เสื้อกันหนาว ใส่หมวกกันน็อก ใส่แว่นตา <laughs> ทางนี้ก็จำบ่ได้ เฮ็ดหน้าเอ๋อใส่ลาว <laughs> คราวหนึ่งก็เลย อ้าว มาร์กู มาร์กูสิไปบ้านพ่อกับแม่ ทางลัดมันเป็นทางจากบ้านเราไปบ้านปู่กับย่า มันเป็นทางป่านี่ล่ะจ้ะ ทางป่าสิไปมาหาเก็บเห็ดนี่ ตำกันพอดี นี่คือสภาพโพน ตีนโพนที่เฮาเก็บอยู่เดี๋ยวนี้ทุกคน อันในนั้นก็คลอง มันเป็นคลองลงไปเนี่ย ในนั้นมันสิเก็บยากก็เลยบ่เอา ดอกใหญ่หลายดอกอยู่จ้ะ แต่ว่าได้หลายแล้วล่ะ สิเมือแล้วล่ะจ้ะ ทุกคนนี่ มันเป็นอิหยังกับคำว่าคันสิเมือก็พ้ออีกโลดนี่ จักรยานจอดอยู่นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆ ย่างกายไปเมื่อกี้บ่เห็นเด้ พอสิออกมาค่อยเห็น สีเขาก็กลมกลืนไปกับสีใบไม้เนาะ มันก็เลยเหลียวบ่ค่อยเห็น ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วจ้าทุกคน ปั่นจักรยานกลับบ้านแล้ว เพราะว่าแบตโทรศัพท์สิหมด ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่ๆ น้องๆ ที่แวะเข้ามาเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า มื้ออื่นอาจสิไปเก็บอีกเบิ่งก่อน <laughs> แต่ว่าก็ถ้าไปเก็บก็เจอกันเนาะจ้า บ๊ายบาย